วันนี้หมอมีภารกิจเดินตามหาหญ้าดอกขาว ซึ่ง ในหมู่บ้านปกติจะเยอะมาก แต่ว่าวันที่เราต้องการที่จะใช้นะคะทุกคน ดูหน้าหมอก่อน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ร้อนมาก เดี๋ยวให้ดูหน้าหมอ มัน กล้องมันอยู่ไหนล่ะ
กว่าจะเจอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พบกันแล้ว แล้วไม่อยากให้จากไปไหน ไม่ว่าเหตุผล
ตอนนี้ กรองน้ำออกมาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวที่ เขาเรียกว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็แก้ไออีกตัว แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยนะ ตัวนี้คือเนียมนะคะ เนียมหอม นี่คือ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนั่นเองนะ ชัดไหม เพราะว่าเราจะต้องมาทำทีหลังเนื่องจากว่ามันมีน้ำมันหอมระเหยเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะระเหยหมดนะคะ เราก็จะต้มต่อแค่15นาทีนะแต่จริงๆเอาแค่10นาทีก็พอแล้วค่ะ ขออนุญาตแบบนี้เนาะ นี่ บิดนะคะ ตัวนี้ พิเศษ ใบแก้วนะคะ ทำให้ชานะ บิดให้มีกลิ่นหอม โอเค ขั้นตอนสุดท้ายของการเคี่ยวนะคะอันนี้จะเป็นสมุนไพรที่มัน มีกลิ่นหอมนะหอมมากตอนนี้แบบว่าถ้าทุกคนได้กลิ่นอ่ะโอ้โหแบบ <sighs> สดชื่นมากเลยขอบอก นี่ยังไม่ได้แต่งกลิ่นเลยนะคะนี่คือเป็นกลิ่นของสมุนไพรล้วนๆเลย สุดยอดอ่ะ อยากจะฉีดเองเลยหมอ น้ำลายไหลด้วย <laughs> หอมมากผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้ค่ะเดี๋ยวใส่ในขวดสเปรย์เนาะแล้วก็ที่เหลือจะเก็บไว้ให้เป็นแบบเติม
ฉันจะเสกรายเหมือนว่าสะกดมนตรารังกูหลงกูเอาแต่พำเพลอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหา